ไก่ตัวนี้หูนะเพราะว่าเพิ่นเคยขึนน้นเนาะกินเหล้ากินเบียร์นี่ไปนั่งเหยียบบนทางขึ้นเพื่อนอนกุ้งม่วงเนาะเอาใหญ่ออกให้เพิ่นก้อนบันหนึ่ง,ง,ง,งหใหญ่เลยไก่เธอว่าหูขั้วน,น,น,นะหูจะเดี้ยวที่เอาข้าวมอข้าวมอนี่โอ้ยลบอยู่ได้ตอนตนี้นะตอนละไก่ก็อยู่ตอนนี้ขืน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 ไก่ก็ขึ้นหะจะขึ้นในว่วยเด้อ <iş> ฝ่าวินเหล้ากินเบียร์ได้หนิการตัวก็ไปตัวเงมืองมึง เออข NG, song, hey, hmm. ึ้นไปตัวหนึ่งตัวสองขึ้นไปขึ้นแล้วพวกเ้าก็จะได้ข yeah. ึ้นโอ้ยมอนั่นขีตัวกันแล้วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นดีเลยเนาะต่อว่ากติกาเนี่ยนั่นดิขึ้นขึ้นขึ้นอินั่นก็ขึ้นขึ้นได้ขอเบิ่งเจ้าในซองโลเป็ดมาได้เลยเออขึ้นไปขึ้นไปเต้นขึ้น เจะขึ้นได้ไหมลวนเยโดดบันี่เออเกิมีกินตรงไก่เรากินเบียก็ได้ไห้ตือคขนหน้าเจ้าทีพดีเปิดเคยอยู่เคยนอนเนาะเมื่อไหร่บ่บ้นนี่ขับไเจ้าจะได้ขึ้นนช่องโต้นนนี่คือเปลี่ยนน่งผ่งเลบอกมูฮิตังหวะโอ้มีตัวน ้นัเดียว่เนนือนนั่งเลยเซิเลยเซินเนนาเซินอันนี้แม่นพอใหญ่โอ้พุผนน่ะขึ้นหนึ่องเออเก่งมอนี่ขนาดใกล้เขาคอกได้พี่น้องเลยขึ้เทาน่ยเจ้าพระเพิ่นได้ใหญ่เจ้าทีเพิ่นได้